ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มาถ่ายทำคลิป สำหรับการมรณภาพนะครับของพระ สมชายสิริภัทโท หรือชำนาญสูงเนินนะครับ อยู่ที่วัดห้วยใหญ่นะครับท่านมรณะตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมปีพุทธศักราช 2564 ครับผมเนาะท่านก็เป็น หลายโรคนะครับเนาะตั้งหลายโรค ท่านก็บวชอยู่ที่นี่ตั้งแต่ หลายพรรษาแล้วนะครับเนาะสำหรับคืนนี้ก็ เป็นคืนแรกนะครับเนาะเป็นคืนแรกที่ สวดพระอภิธรรมก็มีพระเลขาเจ้าคณะตำบลห้วยใหญ่เป็นเจ้าภาพหรือพระ อาจารย์เอ็กนะครับชื่อเล่นคือพระอาจารย์เอ็กผมก็ไม่รู้จักชื่อเต็มท่านนะครับลืม ท่านก็เป็นเจเร นะครับเป็นเจเรพระนะครับเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในคืนแรกให้ พระสมชายสิริภัทโทนะครับนะท่านได้มรณภาพ หลังจากที่ไปเจาะคอท่านก็เป็นหลายโรคครับผมเนาะ หายใจไม่ค่อยออกเป็นโรคปอดด้วยครับเนาะท่านก็ รักษาตัวหลายอย่างอันนี้ก็คือบิดานะครับคือพ่อหรือบิดาของพระสมชายที่มาจากโคราชนะครับอำเภอปากช่องนะครับเนาะ ก็ได้มา ญาติพี่น้องก็ อันนี้ก็จุดตู้พระอภิธรรมนะครับเนาะสวด การสวดพระอภิธรรมคืนแรกนะให้กับพระสมชายนะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นพระที่บวชมานานแล้วนะครับประจำอยู่ที่วัดห้วยใหญ่นาน แต่ก็ท่านเป็นพระโลกนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นพระที่โรคภัยไข้เจ็บเยอะครับผมเนาะ ครับต่อไปก็เป็นคืนที่2นะครับอันนี้ก็คือ บริษัทปรีชาสถาปัตย์เป็นเจ้าภาพนะครับโดย คุณโยมปรีชานะครับได้เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม ในคืนที่2อันนี้ก็คือ ลูกสาวนะครับเนาะลูกสาวของ บริษัทปรีชาสถาปัตย์นะครับนครก็ มารับเหมาก่อสร้างโดม อยู่ที่ วัดนี้ก็เลยเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในการ สวดพระอภิธรรมศพพระนะครับเนาะ ถือว่าได้บุญได้กุศลนะครับตอนนี้ก็ ถวาย ผ้าชักบังสกุลนะครับผม ครับอันนี้ก็คือ พิธีกรรมต่างๆนะครับในการ สวดพระอภิธรรมนะครับสำหรับพระสมชายก็ถือว่าเป็นพระที่อยู่
เตสังโอปสโม
นี่ก็เกือบ 20 ปีเลยนะครับเนาะ20 พรรษานะครับท่านก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่เรื่อยนะครับผมเนาะ ก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับผมมากนะครับเนาะตั้งแต่ที่ สนิทสนมกันนะครับ ครับอันนี้เป็นคืนที่3คืนสุดท้ายนะครับในการสวดพระอภิธรรมวันนี้ก็ผู้เป็นเจ้าภาพก็คือพระอาจารย์เสรีสิริปัญโย ปัญญาวชิโรครับผมเนาะ อาจารย์เสรีปัญญาวชิโรผมก็พิมพ์ตกไปนะครับเนาะเป็นเจ้าภาพเป็นคืนสุดท้ายนะครับเนาะ ในการสวดพระอภิธรรมนะครับก็ถือว่า สวด3คืนครับผมเนาะสวด3คืน นะในการสวด3คืนก็ ทางเจ้าภาพก็ติดงานธุระเยอะนะครับก็อยู่โคราชปากช่องก็ต้องไปไปมามาครับผมเนาะก็ถือว่า ท่านก็ ไปมรณะอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากที่ไปรักษาตัวเข้าเข้าออกออกครับอันนี้ก็คือพระครูอีก รูปหนึ่งครับ จุด เทียนธูปที่หน้าพระธรรมครับผมเนาะ ท่านก็เป็นป่วยนะครับเนาะป่วยออดๆแอดๆมาตลอดนะครับ3วันดี4วันไข้นะครับแล้วก็ให้ออกซิเจนอยู่ตลอดนะครับหลังจากที่มากุฏิ7วันก็เข้าโรงพยาบาลทีนึงอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นพระป่วย ก็จนกระทั่งวันที่15มกราคมปีพุทธศักราช2564ท่านก็ได้มรณภาพ ที่โรงพยาบาล วัดญาณสังวรนะครับเนาะโรงพยาบาลวัดญาณนะครับ ครับอันนี้ก็คือผู้ใหญ่มนิต ห้วยใหญ่นะครับเนาะท่านก็เป็น พิธีในการ จุดธูปหน้าศพนะหีบศพ นะอันนี้ก็คือผู้ใหญ่หมู่3นะครับนะผู้ใหญ่หมู่3ผู้ใหญ่มนิต นั่นก็เป็นประธาน จุดธูปหน้าหีบศพเป็นคืนสุดท้ายนะครับเนาะเป็นคืนที่3คืนสุดท้าย ครับนานๆก็จะมีพระมรณภาพ หลายปีแล้วครับหลายปีดีดักแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่ มีพระมรณภาพอยู่ที่วัดครับผม ผมก็ได้มีโอกาสไปได้ ถ่ายทำคลิปนะครับอันนี้ก็มีพระทั้งหมด4รูปนะครับแล้วก็มี พระที่สวดพระอภิธรรมคืนสุดท้ายนะครับก็ถือว่า ก็จัดงานแบบ ก็สมเกียรตินะครับเนาะจัดงานสมเกียรตินะครับแล้วก็มี เจ้าภาพร่วมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพในการ ไม่ว่าจะเป็นถวายภัตตาหารไม่ว่าจะเป็นการ สวดพิธรรมนะครับเนาะสำหรับ เลี้ยงอาหารสำหรับญาติโยมที่มาทำบุญนะครับเนาะ
อนิจจาวัฏสังขา
ครับหลังจากนั้นก็มีการทอดผ้าชักบังสกุลนะครับเนาะคืนสุดท้ายนะครับเนาะอันนี้คืนสุดท้ายแล้ว
อุปาทิตวานิโ
ก็จับบังสุกุลเสร็จก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ครับคลิปอันนี้ผมก็ถ่ายแบบตัดพอสมควรผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่เวียนหรือปรงแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่นะครับผมก็ได้ถ่ายที่แค่ การสวดอภิธรรมกับการเลี้ยงพระ ตอนเพลเท่านั้นเองครับผมเนาะ เพราะว่าตอนปรงผมไม่ได้อยู่ถ่ายคลิปนะครับเนาะผมก็เลย ไม่ได้ ถ่ายอีตอนที่ ปรงศพนะครับ ตอนประชุมเพลิงศพก็ไม่ผมไม่ได้อยู่ครับผมก็เลยไม่มีภาพ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ออกมาให้เห็นครับผมเนาะก็ถือว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่
สังฆังนะมามิ
ถ่ายทำคลิปคืนสุดท้ายนะผมอันนี้ก็ แล้วก็ผมก็ถ่ายตอนที่ ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลคือถวายภัตตาหารเพลนะครับนะอันนั้นก็ ถือว่าได้แค่นั้นนะครับเนาะตอนประชุมเพลิงตอน เผาจริงๆก็ไม่ได้อยู่ครับผมก็เลยไม่มีภาพเหตุการณ์ครับผมอันนี้ก็คือนายถาวรชำนาญสูงเนินท่านก็เป็นบิดา นะครับเนาะของพระสมชายนะครับเนาะพระสมชายสิริภัทโทหรือชำนาญสูงเนินครับผม
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ท่านก็อายุ
และขออุทิศให้
50 ครับผม 50 กว่าปีประมาณนั้นนะครับเนาะผมก็จำไม่ค่อยได้ครับผม
พระสมชาย สิริภัทโท ชำนาญสูงเนิน
อันนี้ก็คือการทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แล้วนะครับเนาะ
เป็นต้น ตลอดกาลนานเท
ครับสมิชายก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีในการทำบุญ
ญ
ถวายเพลพระหลังจากวันประมาณ2 โมงนะครับเนาะไม่มีเทศครับผมไม่มีเทศ ประมาณ2 โมงก็ทำการประชุมเพลิงนะครับสลายร่างนะครับอันนี้ก็คือว่า เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผมได้ถ่ายทำเป็นคลิป สุดท้ายในการที่ ของพระสมชายนะครับเนาะพระสมชายสิริภัทโทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม